สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจนนี่ก็มาอยู่ในเกมอย่ากดปุ่มใน Roblox นะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้ดูนั่นสิ ทุกคนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่เลย เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้ด่านอะไร โอ้เขากำลังทำอาหารกันอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องกดปุ่มดูนะคะว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง โอ้ได้กินเค้กด้วย มาถึงก็ได้กินเค้กเลย นี่อะไรนะ ก้อนหิน ระเบิดนี่นะ มันไม่ใช่ก้อนหิน มันคือระเบิด เพราะฉะนั้นเราต้องหนีจากจุดที่เป็นลูกระเบิดให้อย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ หรือถ้าเราโชคไม่ดีเราก็จะโดนลูกระเบิดทับนั่นเองค่ะ โอ้ยฉันตายแล้ว ไม่นะ ฉันกลัวจะโดนทับจังเลย ตายอีกแล้ว เอาใหม่ แล้วทุกคนหายไปไหนนะ เหลือฉันคนเดียวเหรอเนี่ย โอ้ ด่านต่อไปเราจะเจออะไร ขอให้เป็นด่านที่ง่ายสำหรับฉันด้วยเถิด จะเจออะไรนะ โอ้ยลาวากำลังเพิ่มขึ้น ใช่แล้วล่ะ เราต้องรีบหนี แต่เราจะหนีไปทางไหนล่ะ โอ้ตาย โห มาถึงก็ตายเลย เดี๋ยวเราจะต้องรอผู้เอาชีวิตรอดข้างล่างที่ยังไม่ตายเท่าตรงนี้เท่านั้นนะคะ โอเค สุดยอดไปเลย เหลือผู้หญิงหนึ่งคน สู้ๆ ฮู้ ตกลงมาแล้ว ต่อไปเราก็จะเจอด่านอะไรนะ อ้อ ก้อนหินใหญ่กำลังจะมา ที่จริงฉันก็ต้องอยู่ในรูเล็กๆนั้นนะ ถึงจะรอดน่ะ ขอให้เจอด่านที่ง่ายๆด้วยเถิด อ๋อ นี่มันแทมเบอรีน โอเค มันก็ไม่ยากนะ ก็แค่กระโดดเอง สนุกจังเลย อู้ จบแล้ว ต่อไปเราก็จะเจออะไรนะ โอ้ ด่านนี้ เขาบอกว่าต้องปกป้องรูป สเตชูข้างบนให้ได้นะคะ อย่าให้เจ้าตัว noob มาทำลาย เดี๋ยวเราจะต้องใช้ดาบนี้ล่ะค่ะ เพื่อที่จะกำจัดเจ้า noob ออกไป แต่ตอนนี้เราถูกกำจัดอยู่นะคะ จะตายไหมเนี่ย โอเค noob ไป noob ไปเลย เฮ้อดูสิเจ้า noob มันเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ ดูสิ มีคนตายแล้วอ่ะ อยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะ โอ้ยฉันจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ออกไป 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 เจ้า noob ออกไป เจ้า noob ออกไป อย่าตีหัวสิ เจ้า noob ออกไป เจ้า noob ออกไป ต่อมาขอให้เจอด่านที่มันไม่ยากด้วยเถิดเขาบอกว่าด่านนี้ห้ามตกลงไปในลาวา แต่ฉันก็ตกคนแรกเลยจ้า <laughs> โอ้ยตายแล้ว คราวนี้เราก็ไปเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรออยู่ตรงนี้เท่านั้น หมดสิทธิ์ที่จะเล่นข้างล่างแล้ว รอไปสู้ๆนะคะทุกคน ดูสิ เหลือ2คนแล้ว โอ้ เหลือหนึ่งคนแล้ว สู้ๆนะ โอ้ กระโดดเก่งจังเลย โอเค จบไปอีกหนึ่งด่าน ต่อไปเราจะเจออะไรนะ อยู่ในบ้านตึกกำลังไฟไหม้ โอ้ ตึกร้อน เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วล่ะ สีเหลืองก็คือไฟไหม้ ดูสิไฟกำลังลุกไหม้เต็มบ้านเลย โอ้ยร้อนจังเลย ตายแล้วล่ะ คราวนี้ฉันต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นฉันต้องโดนไฟคลอกอย่างแน่นอน โอ้ โอเค ตอนนี้เราจะเจออะไรกันต่อ รูปปั้น noob อีกแล้ว เราต้องปกป้องรูปปั้น noob กันอีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฆ่าเจ้า noob ออกไป เจ้า noob ตัวจริง เจ้า noob ออกไปเลย ฮิ เจ้า noob กำลังทำลายอยู่ ที่มันมาอยู่นั่นอีกแล้ว โอเค เฮ้อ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 ตีหัวฉันเหรอ ฮะ ฮะ ยา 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 เหลือเวลาอีก36วินาทีเท่านั้นเราก็จะผ่านด่านนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราต้องกำจัดมันให้ได้ อย่าให้มันมาฆ่าเรา แล้วก็อย่าให้มันมาทำลายรูปปั้น ฟุฟ ย่า7 18 วินาที 17 16ย่าอย่าฆ่าฉันนะ ย่า ย่า ช่วยกันเลยพวกเราสู้ๆย่า เอาล่ะพวกเรารอดแล้ว โอ้นี่มันระเบิดอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่มันไม่เหมือนรอบที่แล้วเพราะเราจะต้องผลักมันออกไปจากแผ่นฐานที่เรายืนอยู่นะคะไม่งั้นมันจะต้องทำให้พวกเรา explode หรือระเบิดทุกคนเลยเย้ ต่อไปเราจะเจอด่านอะไรนะเหรอ รู้สึกไม่ดีจังเลยนะเนี่ย ใช่แล้วละเราต้องยิงคู่ตรงข้าม ยิงไปให้โดนฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อนๆโอ้เราต้องเอาตัวรอดกันในเกมนี้ โอ้ฟู ดูสิมีคนตายด้วยโอ้แล้วเราก็ตายเหมือนกัน เอาละถึงด่านต่อไป กำจัดกันเองด้วยเครื่องเป่าลมโอ้ด่านนี้ยากด้วย เฮ้อ โอ้ยโดนปิวแล้วล่ะ ตายคนแรกเลย สู้ๆนะคะทุกคน เริ่มมีคนมาเป็นเพื่อนเราแล้วเดี๋ยวเรารอเชียร์เพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างกันก่อนนะคะเหลือเวลา20วินาที8 17 16 15 14สู้ๆนะ มันไม่ง่ายเลยนะด่านเนี้ย เอาละต่อไปคือเกม speedrun โอ้รู้สึกเร็วจังเลย เร็วมากวู้ วู้ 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 ยูฮู so good ยูฮู very quick วู้วู้ วู้ วู้ อยู่ข้างบนนี้ลมมันเย็นมากๆเลย รู้สึกว่าทำไมไม่มีคนตามเรามาเลยนะ อ๋อ ด่านต่อไปเราจะเจออะไรเนี่ย ไปอีกรอบนึงเหรอ เอ้าตายแล้วล่ะ เหลือเวลา15วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆก่อนก็ได้หรือไง ไปอีกรอบก็ได้ อู้ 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 โอ้เกือบตาย อู้ แล้วก็เริ่มด่านใหม่กันต่อนะคะเพื่อนๆโอ้นี่มันน้ำกำแพงน้ำฉันต้องหลบระหว่างช่องแล้วล่ะสิ ยะ เกือบตายโชคดีนะมีใครตายไหมเนี่ย หวัง ว่าไม่มีเนาะ ด่านต่อไป ด่านนี้จะเป็นด่านที่เราจะต้องตกแต่งต้นไม้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครตกแต่งได้มากคนนั้นจะชนะค่ะ ฉันจะต้องโยนไปให้ได้สูงๆเพื่อที่จะได้ตกแต่งต้นไม้ ยังไงฉันจะลองกระโดดตามเด็กผู้หญิงคนนั้นดูฮึบฮึบฮึบด่านนี้มันดูน่ากลัวจังเลย มันเป็นเกมที่กระโดดไกลมาก ดูท่าจะยากซะด้วยนะเนี่ย ดูสิ ตายอีกแล้วเรา ฉันต้องกระโดดยังไงล่ะเนี่ย มันสูงมากเลย ฉันก็กลัวความสูงด้วย ดูสิ เหมือนเกมโหดมันฮายังไงอย่างนั้นเลย ฮึบ อุ้ย ฉันว่าฉันคงไม่ผ่านแล้วล่ะ มันยากมากๆเลยนะ อุ้ย ตายอีกแล้ว ฉันเหลือเวลาจำกัดด้วยสิ ดูสิคนอื่นเขาไปกันถึงไหนแล้วอะโอ้ยรอกันด้วยสิ ตายตลอดเลย อ้าว หมดเวลาของฉันแล้ว ต้องรอดูเพื่อนๆเท่านั้นนะคะ ดูสิคะฝั่งนั้นก็จะเป็นออบบี้กระโดด ส่วนอีกฝั่งนึงมันก็จะเป็นแผ่นลอย เหมือนโหดมันฮาเลย โอ้โห มีคนชนะด้วยหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิง ต่อไป เป็นเกม แบ่งทีมสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ เราก็จะต้องมากลิ้งลูกกลิ้งให้มันมาอยู่ในฝั่งของสีเรานั่นเอง ไปเลย เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราทำดีกว่า เราขี้เกียจแล้ว เราจะคอยดูไปดูมา ไหนดูสิฝั่งนั้นเป็นยังไง ฝั่งสีแดงได้กี่อันแล้วเนี่ย เฮ้ย ฝั่งเราได้กี่อันแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตอนทีเผลอนี่แหละ ดันไปเลย เฮ้ย เกือบตก นี้มันเหมือนจะง่ายนะคะน้องๆ แต่เอาเข้าจริงๆเวลาเรากลิ้งลุกกลิ้งลงไปลงรูอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เหลือเวลา 15 วินาทีเท่านั้น เราจะไปแอบดูฝั่งตรงข้ามดีกว่า ได้กี่ลูกแล้วนะเนี่ย เขากลิ้งลงรูกันบ้างไหมเนี่ย ดูสิคะ ว้าย สตั๊กค่ะ ด่านต่อไป เราจะเจออะไรกันอีกนะ หากุญแจสำหรับประตู โอเค เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหากุญแจนะคะ อยู่ไหน อ้านั่นไง โอ้แป๊บเดียวเอง ยังไม่ทันอะไรเลย เกมนี้มันอย่างเร็วค่ะ ต่อไปเราก็จะต้องฆ่ากันเอง เป็นเกมที่ไม่อยากจะทำเลยนะคะ แต่เราก็ต้องฆ่ากันเองค่ะ ไม่งั้นเราก็ตายค่ะ ดูสิคะ ตายแล้วค่ะ ก็ต้องมาดูเพื่อนๆอยู่บนสวรรค์นี้นะคะ โอ้ จบอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไป มันคือด่านส่งพิซซ่าให้ตรงกับสีกล่องนั่นเอง ของเราเป็นกล่องสีฟ้า เราก็ต้องดูหลังคาของบ้านนะคะ ว่าบ้านหลังคาสีอะไร นั่นไงสีฟ้าอยู่ตรงนั้น เราจะไปส่งพิซซ่ากัน สำหรับวันนี้แม่เจนนี่ต้องขอลาน้องๆไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย